สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับพีเพชรยนต์นะคะ ในช่องของรถกระบะและรถครอบครัวนะคะสำหรับวันนี้จะมาเอาใจคนหน้าหล่อกันเลยนะคะโฉมหน้าหล่อสีขาวดำคันนี้อยู่ข้างหน้าของพีนี่เลยนะคะ เป็นรถที่ยอดนิยมนะคะ ได้เป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงมาให้กับคุณลูกค้าสวยๆเลยนะคะโฉมนี้นะคะคุณลูกค้าบอกเลยว่าได้เป็นโฉมยอดนิยมอีกหนึ่งโฉมเลยนะคะ ที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โทรเข้ามาเลย 0827043253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีรถกระบะให้กับคุณลูกค้าเลือกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ คุณลูกค้ามาเริ่มตั้งแต่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Revo Prerunner 4 ประตูนะคะ 2.4 e Plus นะคะ ปี 2018 นะคะ คันนี้สีดำโฉมหน้าหล่อสวยๆเลยนะคะ ตั้งขายที่ราคา 569,000 บาทนะคะเครดิตดีเราฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 9,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ จะได้เป็นสีดำแบบรังผึ้งตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้าทะเบียนนี้เลย 2398 นะคะ ไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีดำมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ คุณลูกค้า ล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้า มีราวบันไดมาพร้อมนะคะ ไฟเลี้ยวติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ มาดูในส่วนของภายในกัน ภายในคันนี้ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่น CD แอร์อนาล็อกนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะผ้าคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ ภายในคือกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทาตัดขอบด้วยสีเทาสีสวยแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 106,000 กิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้นะคะ จอทัชสกรีนนะคะ ฟัง FM AM ได้นะคะ แล้วก็ มีปุ่ม Eco Mode นะคะ Power Mode ให้เกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ มีช่องใส่ของมาให้ มีช่องใส่แก้วน้ำมาพร้อมเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ มองหากระบะ4ประตูยกสูงอยู่นะคะ คุณลูกค้าแนะนำเลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายมาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ คุณลูกค้าภายในคันนี้ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์ของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสติกเกอร์ Prerunner นะคะ ชุดไฟท้ายแบบ LED กันชนด้านหลังแบบโครเมียมนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้นะบอกเลยว่าผ่อนเพียงแค่ 9,800 เท่านั้นเองนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถกระบะเอาไว้ใช้งานนะคะ คันนี้เป็นทางเลือก ให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ยอดนิยมด้วยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ4ประตูยกสูงเลยโฉมหน้าหล่อคันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ Toyota Revo Prerunner 4ประตูนะคะโฉมปี 2018 ได้เป็นโฉมหน้าหล่อมาให้ 2.4 E Plus นะคะคันนี้นะคะ ผ่อนเพียงแค่ 9,800 เท่านั้นเองนะคะ ตั้งขายที่ราคา 569,800 569,000 บาทนะคะ สนใจโทรเข้ามาเลย 0827043253 นะคะ คุณลูกค้าออกได้ทุกอาชีพแน่นอนนะคะ ลูกค้าที่มีรายได้ 20,000 ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ มีเครดิตไม่มีเครดิตอาชีพเอกสารชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ สนใจโทรมานะคะ ตามเบอร์ที่พิมพ์ปักหมุดไว้ให้หรือแอดไลน์มาได้นะคะ เบอร์นี้เลย 082 704 3253 นะคะ สีขาวอีกหนึ่งสีเลยนะคะ ที่ยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะคะ Toyota Revo Prerunner 4 ประตู 2.4 E Plus นะคะ ปี 2018 เช่นเดียวกันสีขาวสวยๆเลยนะคะ คันนี้ก็ตั้งขายที่ราคา 569,000 บาทนะคะ เครดิตดีเราฟรีดาวน์ได้นะคะ รายได้ 20,000 ซื้อคนเดียวจบนะคะ หรือลูกค้ารายได้ไม่พอขอคนกู้ร่วม1คนนะคะ สามีภรรยาจดทะเบียนสมรสหรือมีบุตรด้วยกันนะคะ คุณลูกค้าสามารถซื้อร่วมกันได้นะคะ พักบ้านเช่าบ้านตัวเองนะคะ โทรปรึกษากันก่อนได้เลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ กระจังหน้าของเขาจะเหมือนกันนะคะ แบบรังผึ้งสีดำตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ ไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะได้เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะล้อแม็ก แม็กขอบ 18 ล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้นะคะ คุณลูกค้าได้ยางสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ทุกอย่างมีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ มีราวบันไดมาพร้อมเลย นะคะ ไฟเลี้ยวติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียม เช่นเดียวกันนะคะ ภายในกันบ้าง ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้านะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตัว รอยเม็ดอาร์ตตัวยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลยนะคะ มีลำโพงด้านข้างมาให้นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD จอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าคันนั้นจะแตกต่างกันนะคะ คันนี้เขาจะได้เป็นเบาะ ปรับไฟฟ้าในส่วนของคนขับมานะคะ คันนั้นจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ภายในคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ คุณลูกค้าเบาะหนังดำดูแลง่ายคันนี้จะออปชั่นเยอะกว่าคันนั้นแอร์จะอนาล็อกแต่คันนี้จะได้เป็น แอร์ออโต้มาให้นะคะ คุณลูกค้าอ่ะ มาดูกันต่อเลยในส่วนของ เลขไมล์กันบ้างนะคะ ความแตกต่างของสองคันนี้เห็นกันได้ชัดเลย คันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 47,000 นะคะ 47,000 นะคะ คุณลูกค้า จอทัชสกรีนแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ มีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode มาให้นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเหมือนกัน ออปชันคันนี้เขาครบเครื่องเหมือนกันเลย จัดเต็มเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้มี SD card ให้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้จะแตกต่างกันเลยนะคะ แตกต่างจากคันสีดำที่พิงรีวิวให้กับคุณลูกค้าคันแรกได้ดูนะคะ มีความแตกต่างกันแน่นอน นะคะ1เลขไมล์ละ2ออปชันภายในละที่มีความแตกต่างกันนะคะ ลูกค้าอยากได้คันไหนราคาเท่ากันอยากได้คันไหนนะ โทรเข้ามาเลยตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้นะคะเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับแอร์หลังมาให้กระเป๋าจิงโจ้ช่องใส่ของมาให้นะคะ คันสีดำไม่มีแอร์หลังคันนี้เขามีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ ยังไม่พอยังไม่พอ ยังไม่พอนะคันนี้ยังไม่พอมาดูกันต่อเลย แม็กไลเนอร์แม็กไลเนอร์ตัวนี้เดิมๆเลย นะคะ ยางด้านหลังกันบ้างนะคะ คันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นยางปีใหม่ให้แต่แม็กของเขาแม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้นะคะ ยางด้านหลังยางปี 2019 เราเปลี่ยนเป็นยางปีใหม่ๆ ให้กับคุณลูกค้าแน่นอน นะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ กันชนด้านหลังแบบโครเมียมนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มาพร้อมกับ กล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ มีกล้องถอยหลังทั้งคู่แตกต่างที่สีออปชั่นภายในนะคะ คันนี้ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหากระบะ 4 ประตูยกสูงสีขาวสีดำโฉมหน้าหล่อนะคะ คุณลูกค้าแนะนำเป็น 2 คันนี้เลยนะคะ เป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันเลยนะคะย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ สีดำ Toyota Revo นะคะ Prerunner 4 ประตู 2.4 2.4 E Plus นะคะ ปี 2018 นะคะ คันสีดำตั้งขายที่ราคา 569,000 บาทนะคะ คันสีขาวนะคะ Toyota Revo Prerunner 2 4 ประตู 2.4 E ปี 2019 นะคะ โอ้ ปี 2018 นะคะ คันสีขาวตั้งขายที่ราคา 569,000 บาท แตกต่างกันออปชั่นภายใน สีดำเบาะผ้าภายในสีขาว เบาะหนังสีดำนะคะ สีขาวเลขไมล์น้อยนะคะ ส่วนสีดำเลขไมล์ประมาณแสนกว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถกระบะ 2 คันนี้โทรเข้ามาเลย 082 704 3253 นะคะ ลูกค้าที่มีรายได้ 20,000 ซื้อคนเดียวแล้วจบเลยนะคะ หรือลูกค้าที่ ไม่มีเครดิตหรือมีเครดิตซื้อคนเดียวจบเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้าหรือลูกค้าที่มีรายได้น้อย นะคะ ขอคนกู้ร่วมหนึ่งคนนะคะ มีบุตรด้วยกันหรือจดทะเบียนสมรสหรือไม่มีบุตรหรือไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะ ขอให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองให้ว่าเป็นสามีภรรยากันเท่านั้นเองนะคะ สามารถซื้อได้นะคะ รับเหมาเกษตรกรพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจออกได้สนใจโทรเข้ามาเลย 0827043253 นะคะ เข้ามาดูคลิปพิงแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ